ดีครับ สวัสดีสื่อมวลชนฮะ ปรบมือได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นุ้ยรับหน้าที่พิธีกรนะครับ ต้อนรับสื่อมวลชนทุกท่านเข้าสู่งาน The Boyz World Tour Generation 2 in Bangkok ฮะขอเสียงปรบมือสักครั้งได้ไหมครับสื่อมวลชน วันนี้อะไรก็แล้วแต่นะ เราต้องโชว์ศักยภาพสื่อมวลชนไทยนะฮะ ว่าทำไมฮะ มาแล้วก็ส่งเสียงกรี๊ดได้ ใช่ไหมฮะ ได้ไหม ช่วยได้ไหมฮะ นับหนึ่งสองสาม อันนี้คือสบายใจ อันนี้คือสบายใจ ต้องบอกว่านี่คือในรอบปีที่ The Boyz กลับมาที่ประเทศไทยของเรากับคอนเสิร์ตของเขาครั้งที่ 3 นะครับ วันนี้มีเรื่องราวพิเศษมาฝากแฟนๆชาวไทยอย่างแน่นอน สื่อมวลชนของเราพร้อมไหมครับ พร้อมไหมฮะ พร้อม วันนี้แฟนๆไม่มานะ แฟนๆไม่ได้มาเข้าร่วม แต่สื่อมวลชนจะเป็นตัวแทนแฟนๆนะฮะในการส่งเสียงกรี๊ดกราด ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องเกรง วันนี้เราจะอยู่เป็นเพื่อนกัน โอเคไหมฮะ โอเคนะ โอเคนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงดังๆต้อนรับนะฮะหนุ่มๆของเราทั้ง 11 คนฮะ The Boyz อันดับแรกเดี๋ยวให้ทั้ง 11 หนุ่มของเรานะฮะได้ทักทายสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็แนะนำตัวทีละคนเลยครับ
우선 인사 소개부터 부탁드리겠습니다.
2, 3, Best of the Boys. สวัสดีครับ We are The Boyz.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
한 분씩 소개 부탁드리겠습니다.
Hello, I'm 상현.
สวัสดีครับ 에릭 ครับ What's up, P Cat입니다.
พี่แคปนะคะ
안녕하세요, 선우입니다.
สวัสดีครับ 현재 ครับ
สวัสดีครับ 영훈 ครับ
สวัสดีครับ 주현 ครับ 안녕하세요, 주학년입니다.
สวัสดีครับ 주학년 นะคะ
สวัสดีครับ 큐 ครับ สวัสดีครับ 제이컵 ครับ
네, 안녕하세요. 뉴입니다.
สวัสดีครับผมนิวนะครับ
สวัสดี The Boyz ทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะฮะ
네, 앉으 실게요.
วันนี้เราได้คุณเจยองมาเป็นล่ามช่วยแปลให้กับเรานะฮะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวบอกกับหนุ่มๆทุกคนเลยว่านี่สื่อมวลชนเรา สื่อมวลชนไทย พลังของสื่อมวลชนไทยของเรา ก็คือเสียงที่ไม่ธรรมดา
우리 태국 기자님들이 조금 많이 유명해요. 뭘로 유명하냐면 환호 소리가 아주 많이 커가지고 그걸로 조금 많이 유명하시거든요.
อยากฟังเสียงสื่อมวลชนไหมฮะ
들어보 고 싶으시죠?
네.
อยากลองฟังครับ
สื่อมวลชนส่งเสียงให้กับ The Boyz หน่อยฮะ ต้องบอกว่านี่คือในรอบปีเลยที่ The Boyz กลับมาที่ประเทศไทยของเรารู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ฮะ
아주 오랜만에 1년 만에 태국을 또 방문해 주셨어요. 오랜만에 오시는데 소감이 어떠신지 궁금합니다.
우선 태국에서 항상 공연하거나 뭔가 행사가 있을 때마다 좋은 기억밖에 없어가지고 우리 태국 팬분들을 너무너무 보고 싶었는데 드디어 이렇게 제네레이션 월드 투어를 통해서 이렇게 태국에 다시 오게 되어서 너무너무 행복하고 기쁩니다.
ที่ผ่านมาที่เคยมีโอกาสมาประเทศไทยจำได้ว่าทุกครั้งที่มาประเทศไทยพวกเราได้สร้างความทรงจำดีๆ ก็เลยมีแต่ความจำดีๆในประเทศไทยนะคะก็เลยตั้งตารอที่จะมาเจอทุกคนในประเทศไทย ในที่สุดพวกเราก็ได้กลับมาที่นี่ด้วย The Boyz World Tour Generation 2 มาเจอทุกๆ คนก็เลยรู้สึกดีใจมากๆเลย
ครับ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าแถบีชาวไทยของเราก็ตั้งตารอคอย The Boyz ทุกๆคนเช่นกัน
우리 태국 더비들 태비라고 불렀던 거 기억나시죠? 많이들 기다리셨어요, 정말로.
기다렸습니다.
นะครับ ก่อนหน้านี้รู้ว่าไปทัวร์กันที่สหรัฐอเมริกามานะฮะสนุกสนานขนาดไหนฮะกับทัวร์นี้
미국에서 또 열심히 투어하시고 온 걸로 들었어요. 어떠셨는지 재밌으셨나요?
네, 일단은 저희가 미국 투어를 한 2년 만에 이렇게 다시 가게 되었는데 미국에서 많은 더비들이 또 에너지를 저에게 오히려 주셔가지고 저희 남은 투어 더 열심히 할 수 있을 것 같습니다.
ก็คือรู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้มีโอกาสไปทัวร์ที่อเมริกา เพราะว่าได้ไปทัวร์ที่อเมริกาในรอบ 2 ปีนะคะแล้วก็ได้ไปเจอ The B ในหลาย ๆ เมือง ก็เลยรู้สึกขอบคุณมาก ๆ ที่ทุก ๆ คนเนี่ยส่งพลังแล้วก็ส่ง energy ให้พวกเรา พวกเราก็เลยได้เติมพลัง แล้วก็พวกเราก็จะเต็มที่ในทัวร์ต่อ ๆ ไปด้วย
นี่จบทัวร์ที่อเมริกาเสร็จปุ๊บก็ต้องกลับมาที่เอเชียของเรา ก็ได้กลับมาที่ประเทศไทย ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่ 3 แล้ว ที่ได้กลับมาเมืองไทยรู้สึกยังไงบ้างฮะกับครั้งที่
태 국에 우 리
3 ของคอนเสิร์ตของพวกคุณ
투 어로 공연으로 오시는 건 또 세 번째잖아요. 어떠신지 어떻게 특별한지 너무 궁금하시다고.
네, 안녕하세요. 더보이즈 뉴입니다. 태국 더비들은 항상 저희를 반갑게 맞이해 주시고 또 오늘 공항에서도 많은 분들이 와주셨더라고요. 굉장히 감사했고 그만큼 더 공연이 기대가 되는 것 같습니다.
ก็คือผมนิวนะครับทุกๆคนก็คือครั้งนี้ครับที่พวกเราได้กลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็คืออยากจะขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกๆคนเลย เพราะว่าตั้งแต่ที่สนามบินทุกคนมาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลย พวกเราก็ตั้งตารอเจอทุกๆ คนในงานคอนเสิร์ตของพวกเราพรุ่งนี้ค่ะ
นะครับ งานครั้งนี้ใช้ชื่อว่า Generation 2 มันมีความหมายอย่างไรอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
이번에 우리 월드 투어 타이틀이 Generation 2예요. 이거 컨셉이나 의미를 조금 설명 부탁드릴게요.
네, Generation 1 통해서는 더비와 더보이즈는 한 세대 같은 공간과 같은 시간에 존재하고 있다라는 의미를 담았으면 Generation 2는 조금 더 worldwide하게 이
네.
동파가 된다,
네.
에코가 된다
네.
그런 의미를 담아봤습니다.
ก็คือพูดง่ายๆว่าจำได้ว่าตอน Generation 1 นะคะ พวกเราเคยพูดว่ามันก็คือความหมายว่าพวกเรา The Boyz และ The B ทุกๆคนเนี่ยอยู่ในยุคสมัยเดียวกัน อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน
อ๋อ
Generation 2 เนี่ยมันก็คือการก้าวหน้าพัฒนากว้างขวางไปเรื่อยๆ ใน Generation ของพวกเราค่ะ
และคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ เตรียมความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆบ้างครับ
그럼 태국에서 있을 우리 토요일, 일요일 공연 이틀 공연인데 얼마나 특별한지 우리 태국 분들을 위해서 특별히 준비하신 게 있다면?
네, 일단은 굉장히 정말 오랜만에 보여주는 그런 곡들도 있고, 그래서 많은 추억들을 떠올리실 수 있을 것 같고, 그리고 미공개 신곡이 있습니다. 네.
คือพวกเราเตรียมหลาย ๆ เพลงที่เป็นเพลงในความทรงจำของพวกเราและแฟน ๆและเป็นเพลงที่ทุกคนไม่ได้ฟังกันมานาน
อ๋อ
หรืออาจจะเป็นครั้งแรกที่เห็นการแสดงของพวกเราอย่างสด ๆ แล้วก็อันนี้คือจะบอกว่ามันเป็นแบบเซอร์ไพรส์นะครับ จะมีเพลงที่พวกเรายังไม่ปล่อยทางการ
ฮะ
ซึ่งก็จะมี performance ให้ทุกคนได้ดูกันในคอนเสิร์ตของพวกเราค่ะ
ว้าว เรียกว่าเตรียมความพิเศษมาฝากแฟนๆกันอย่างเต็มที่เลย อะไรที่ The B ชาวไทยพลาดไม่ได้ ห้ามกระพริบตา อันนี้แหละคือความพิเศษที่ ต้องติดตามจริงๆอะฮะ
ห้ามกระพริบตาเนาะ 그러 면은 들어보니까 정말 special하게 준비를 되게 많이 하신 것 같아요.
เออ
그러면은 어느 부분이 하이라이트여서 눈도 깜빡하면 안 된다. 어느 정도로 열심히 봐야 된다 라고 하는 하이라이트가 어느 부분인 것 같은지.
저희가 생각했을 땐 처음부터 끝까지 이제 저희가 내려가는 순간까지도
네.
계속 쳐다보시는 게 좋지 않을까 싶습니다.
คุณคิวบอกว่าผมว่านะครับตั้งแต่เริ่มจนจบเลยอะครับตั้งแต่ที่พวกเราเห็นทุกๆคนเห็นพวกเราปุ๊บอะตั้งแต่
อ๋อ
moment นั้นเลยห้ามกระพริบตาเลย
เออ ห้ามกระพริบตาตั้งแต่เริ่ม
눈 도 깜빡이면 안 되겠죠, 그쵸? 시작부터.
근데 그래도 가끔씩은 깜빡이는 게
แต่ก็กระพริบตาบ้างก็ดีนะคะ
안구건조증이 안 걸리게.
네.
เดี๋ยวตาจะแห้งเกินไปค่ะ
เออนึกว่าเฮ้ยตั้งแต่เริ่มจนจบห้ามกระพริบตาก็ต้อง
약 간 시작부터 끝까지
นั่งดูอย่างนี้ตลอดเวลา
절 대 놓치면 안 되니까 깜빡이지도 않고 막 봐야 된다고 그럴까 봐 또.
아, 네네.
เออนะฮะกระพริบตาได้นะแต่ว่า
깜빡이는 건 괜찮은 걸 로.
รับรองแน่นอนว่าทั้งหมดคือความพิเศษที่ The Boyz เตรียมมาฝากแฟนๆอย่างแน่นอน วันนี้มาถึงเมืองไทยแล้ว มาในรอบนี้ ถ้าจะเลือกเพลงสักหนึ่งเพลงให้กับแฟนๆชาวไทย คิดว่าเพลงอะไรของ The Boyz ที่เหมาะกับแฟนๆชาวไทยในช่วงนี้
오랜만에 또 태국 오셨잖아요. 우리의 곡이 아, 이 곡은 정말 태국 팬들이랑 잘 어울리겠다, 아니면 추천해주고 싶다라는 곡이 어떤 곡이 있을까요?
사실 모든 곡들이 굉장히 다 잘 어울릴 것 같은데 그 중에서도 또 댄스 battle을 팬분들의 댄스 battle을 볼 수 있는 DDD라는 곡이 있습니다. 그래서 팬분들에게 굉장히 많은 기대를 하고 있습니다.
คือทุกๆเพลงเลยนะครับที่อยากจะแนะนำแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็หวังว่าทุกคนชอบ แต่จะบอกว่าในช่วงคอนเสิร์ตอ่ะมันจะมีหนึ่งเพลงที่ชื่อ DDD ซึ่งในเพลงนั้นนะคะมันจะเป็น Dance Battle ของแฟนๆและพวกเราก็จะได้ดู
อ๋อ
Dance Battle ของแฟนๆพวกเราตั้งตารอ Dance Battle ของแฟนๆชาวไทยอยู่นะครับ
ว้าวอ๋อ นั่นคือเพลงที่เลือกให้แฟนๆ
เพลงดีดีดีครับ
ดีดีดีหรอมันจะมีโอกาสที่เราจะได้ฟังตอนนี้ซะหน่อย
ค่ะ 지금 살짝 들려주실 수 혹시 있을까요? DDD를 짧게 들려주실 수 있을까요?
สามารถไหมฮะ
가능할까요?
같이 불러주세요.
พร้อมๆกันนะคะ
덥시 완벽한 빛의 dance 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 dance.
댄스.
뭐 여기까지.
ประมาณนี้นะคะ
นี่เอาปรบมือหน่อย
감사 합니 다
ปรบมือหน่อยได้ไหมฮะสื่อมวลชน
근데 태국 기자분들 소리가 작으신데요?
คือพี่ๆสื่อมวลชนเสียงเบามากเลยนะตอนเนี้ย
หรอ
그래요?
เบาใช่ไหม
เสียงเบาอ่ะ
สื่อมวลชนฮะอย่าให้เสียหน้าฮะสื่อมวลชนไทย
기 자분 들 절대
เอาใหม่นะ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
다 시
ส่งเสียงกับ The Boyz หน่อยฮะ
와우.
ขอบคุณครับ
이 정도 괜찮아졌을까 요?
아, 죄송합니다.
ดีดีครับดีครับดีครับ
โอเคแล้วโอเคดีแล้วนะ
네
ระดับนี้โอเคไหมฮะเสียง
이 정도 레벨 괜찮으시죠?
아, 감사합니다.
ดีครับขอบคุณมากเลย
โอเคหรืออยากได้ดังกว่านี้
이거보다 더 크게도 가능한데 어떻게 해드릴까요? ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วโอเค
네, 쉬세요, 쉬세요. 네.
โอเคพอแล้วประมาณนี้
<laughs> มาเมืองไทยแล้วได้ทานอาหารไทยกันแล้วหรือยังฮะ The Boyz
태 국 도 착하셔서 태국 음식 좀 드셨나요?
아니요.저 희가
ยังเลย
방금 도착을 해서 사실 너무 먹고 싶어요. 팟타이나
เพิ่งถึงประเทศไทยแล้วก็มาที่นี่เลยยังไม่ได้มีเวลาทานเขาบอกว่าอยากทานอาหารไทยมากเลยอยากทานผัดไทยด้วย
หรอ มีใครอยากทานอะไรอีกไหมฮะ
또 먹고 싶은 다른 메뉴 또 있어요? 팟타이 외에?
망고 먹고 싶습니다.
อยากทานมะม่วง
นี่พูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวพอข่าวออกไปเดี๋ยวแฟนๆก็เตรียมผัดไทยเตรียมมะม่วงมาฝากกันเต็มเลย
팬들이 팟타이 준비 많이 해주시겠는데요. 망고도 그렇고.
와우.
มีอย่างอื่นอีกไหมฮะมีสื่อมวลชนอยากแนะนำเมนูไหนไหมครับ
또 오랜만에 오셨으니까 우리 기자님들이 추천해주신 음식 있는지 여쭤보셨거든요.
오, 뭐가 있을까요? 뭐가 있을까요?
มีเมนูไหนไหมคะ
อะไรดีฮะส้มตำ
ส้มตำ파파야 샐러드 ส้มตำ도
쏨땀
오.
있 고
너무 좋죠. 쏨 땀.
ได้ค่ะ
ส้มตำอร่อยมากเมืองไทย
너무 맛있어 요.
ฮะอะไรอีกฮะเล้งแซ่บเอาไหม
เล้งแซบ이라고
สื่อมวลชน
약간 등뼈로 약간 이렇게 쌓아져 가지고 약 간 매 콤한 น่าทาน
오, 맛 있 겠 다. 배고파가 태국어로 뭐예요?
หิวข้าว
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 นี่ไงบอกแบบนี้ปุ๊บ <laughs> สื่อมวลชนแทบจะแบบว่าไม่อยากทำข่าวต่ออยากไปหาข้าวปลาอาหารมาเสิร์ฟ The Boyz
지 금 기자님들 이 아 기자 쓸 시간이 아니라 지금 빨리 가가지고 뭐라도 사서 가져다 드리고 싶다 고
아, 아닙니다, 아닙니다.
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากเลย
ครับ ครับแล้วก็เชื่อว่าสื่อมวลชนก็คงไม่ใช่แค่ทำข่าวอย่างเดียวเขาก็หิวข้าวเหมือนกันนะ
기 자님들도 배가 고프실 거예요. 지금 시간이 또
그렇죠, 그렇 죠.
ใช่ครับ
เอาล่ะมาถึงเมืองไทยแล้วพอจะจำคำศัพท์ภาษาไทยกันได้บ้างไหมฮะ
태국어 기억하시는 거 있으세요? 태국어.
ผมรักคุณนะครับ
เฮ้ย
낙낙 쭈쭈.
นักนะจูจู
저 새로 배운 게 있습니다.
อ๋อมีคำภาษาไทยใหม่ที่ได้เรียนมา
ว้าว
팬한테 이걸 추천받았는데
มีแฟนท่านหนึ่งเขาแนะนำมา
ครับ
네.
ตบมือ10ครั้ง
ตบมือ10 ครั้ง
ตบมือสิครับ 박수 치세요.
Yeah. 그걸
ตบมือสิครับ
ตบมือ10ครั้ง
ตบมือสิครับ
이렇게 하면 10번 박수 쳐주신다고.
คือมีแฟนท่านหนึ่งสอนคุณเควินว่าถ้าไปบอกแฟนๆชาวไทยว่าตบมือสิครับแล้วเขาจะตบมือให้อย่างน้อย10 ครั้ง
เออ อ๋อเหรอ
อ๋อตบมือ10 ครั้ง
10ตบมือ10 ครั้ง
10번 박수치라고 말씀하신 걸까요, 설마?
네, 맞습니다.
ตบมือ10 ครั้ง ไม่ใช่ตบมือสิครับ
ตบมือสิครับ
ตบมือ 10 ครั้ง
10 ครั้งโอเค สื่อมวลชนฮะ
자, 기자님들.
รบกวนเดี๋ยวฝากบอกสื่อมวลชน
자, 태국 말 ตบมือ 10 ครั้ง 해주시면 해줄게 요.
네.
วางกล้องฮะ วางกล้องฮะ
자, 카메라 다 내려놓 고.
ตบมือฮะ ตบมือ โอเค
오케이. Ready? ตบมือ10ครั้ง
สเปะสปะมาก
단합력이 아주 좋으시네요.
อยากฟัง
ทีมเวิร์กดี
ปรบมือเป็นสัญญาณไหม1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
혹 시 태 국 은 그냥 박수를 박자, 태국의 박자에 맞춰서 치는 게 있거든요. 들어볼래요?
네. 네.
약, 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 약.
เอ อ ทุกคนฮะเตรียมตัวนะ1 2 1 2 3 นะโอเค
자, 준 비. 준비. 얘기해 주 시면 할게요.
One, two, three.
นี
이거 예요.
่ เป็นไงฮะ
이거 예요. 어때요?
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
놀 랬 죠?
The Boyz เซอร์ไพรส์มาก
คุณยังบอกว่าตกใจมาก
นี่ไง นี่ไง ลองไหมฮะ ลองไหม
한 번 해볼래 요?
네, 네.
우리 멤버분들도 해볼래요?
짜자짜자 짜자.
นี่ได้
맞아요, 맞 아. 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 이거거든요.
5, 6, 7, 8.
พร้อมไหมฮะ
합이 좀 맞았나요, 방금?
아니요.
ไม่เลย
아마
เมื่อกี้ไม่พร้อมกันเลย
แต่ถือว่าโอเค
그래도 아주 잘하셨어요.
ถือว่าโอเค
땅 따다당 따당 따당 땅 맞죠?
ขอหนึ่งประโยคเป็นภาษาไทยก็แล้วกัน
그 러면 태국어 한 문장 가르쳐 주시겠다고.
ได้ไหมฮะ ได้ไหมฮะ พูดพร้อมๆกันได้ไหมฮะ
네.
ประโยคที่ว่า หนุ่มที่เธอส่องบ่อย สู้ The Boyz ได้หรือเปล่า
너무 어려 워.
너무 너무 길어요.
ยาวมากเลย 일단 หนุ่มที่เธอส่องบ่อยสู้
ยาวไปหรอ
The Boyz ได้หรือเปล่า 이게 뜻이 뭐냐면 요즘 틱톡에서 유행하는 거예요.
네.
너가 맨날 보는 그 남자 나 이길 수 있어? 약간 이런 뜻이에요. <laughs> คุณริวหัวเราะ
어.
너무
천천히 그러면 한번 알려주세요.
อ่ะช้าๆขอ ช้าๆหน่อย
One more time, please.
พี่หนุ่ย
หนุ่มที่เธอส่องบ่อย
놈 티더
หนุ่ม
boy.
ที่เธอส่อง
Boy.
ส่องบ่อย
บ่อย
놈 티더 boy.
สู้
So
The Boyz
the boys
The boy.
ได้หรือเปล่า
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 놈 티더
ได้หรือ
ได้หรือเปล่า
맞 아요.
เปล่า
ได้หรือเปล่า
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 ส่ง
หนุ่มที่เธอ
หนุ่ม
놈 티 더
ส่องบ่อย
น้องที่เธอส่งบอย
boy.
สู้ 더 보이즈 우리 더 보이 즈
สู้ The Boys
ได้หรือเปล่า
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 네, 그렇게
พร้อมนะฮะ
다 같이
어.
예? Okay, let's go.
네.
해볼까요?
อ่ะลองดูคุณพี่นุ้ยคุณนิวหัวเราะไม่หยุดเลยอ่ะ
อะไรนะ ทำไม
นิวชีเมื่อกี้자꾸
คุณ ถึงหัวเราะเพราะอะไร
왜 웃으시는 건지.
멘트가 너 무 <laughs>
No see the some boy,
No,
some the boys.
boy, so the boy.
สู้ The Boys ได้หรือเปล่า
So the boys.
ได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
So the boys ได้หรือเปล่า
อ๋อ พร้อมกันได้ไหมหนึ่งที
한번 쭉 다 같이 할 수 있겠어요? 아니 ครึ่งครึ่งไหมพี่พูดนำก่อน
โอเค
그러면 먼저 해주시고 반 반 나눠서 할게요.
오케이, 오케이, 오케 이.
네, 오케 이.
โอเค หนุ่มที่เธอส่องบ่อย
หนุ่มที่เราส่งบ่อย
หนุ่มที่เธอส่ง
สู้ The Boys ได้หรือเปล่า
สู้ The Boys ได้หรือเปล่า
맞았어요.
อันนี้โอเค
네, 아주 좋았어 요.
ถึงช่วงสุดท้ายแล้วฮะ ต่อจากนี้ The Boys มีอะไรให้เราได้ติดตามกันอีกครับ
네, 이제 마지막으로 팬분들에게 한 말씀도 앞으로 뭐 이제 초대 말씀도 되고, 네.
네, 일단은 저희가 마음 같아서는 더 와서 만나고 싶은데 그래도 항상 기다려줘서 너무 고맙고 그래도 할 때마다 이렇게 이틀 공연 할 수 있어서 이렇게 더비 덕분이지 않을까 싶어서 그래서 내일이랑 내일 모레 같이 좋은 추억 만들어서 네, 사랑합니다.
คือจะบอกว่าทุกๆ ครั้งที่พวกเราได้มาประเทศไทยเนี่ยก็คือได้มีโอกาส ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตสองรอบในประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะความรักของแฟนๆชาวไทยเทบีทุกๆคนเลย ก็อยากจะขอบคุณนะคะคือที่จริงอะพวกเราก็อยากจะมีโอกาสมาหาทุกคนในประเทศไทยบ่อยมากยิ่งขึ้นนะคะพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์นะคะอยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่พร้อมๆกับพวกเราแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่ารักมากๆนะคะ
นี่ปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ สื่อมวลชนบอกว่ามือก็ถือกล้อง จะให้ปรบมืออยู่นั่นแหละนะฮะ เอาล่ะก็คือพรุ่งนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับที่ UOB Live
토 요일, 일요 일.
M Sphere แห่งนี้นะครับ รับรองความสนุกเกิดขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ The Boyz
네, 너무 감사합니 다.
ก่อนจากกันเดี๋ยวให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพนะฮะหนุ่มๆทั้ง 11 คนครับ
우리 사진 촬영 해야 돼가 지고 마이크는 의자에 놔주시고 사진 촬영 같이 하실게요. 네, 여기 앞으로 서시고
เชิญเลยนะฮะ
서주시고 ตรงกลางก่อนนะคะ
ครับ
정면부터 봐주실게요. 네, 저희 메인 카메라 봐주시고 손 드신 분 메인 카메라 봐주시고 살짝 오른쪽입니다. ขวานิดนึงนะคะ 살짝 왼쪽입니다. ซ้ายค่ะ 우리 이번에는 정면 보시고 สวัสดีค่ะ 포즈로 다 같이 한번 찍어볼까요? 태국 สวัสดีค่ะ 포즈. 네. 우리 메인 카메라 부탁드립니다.
살짝 오른쪽입니다. ขวาค่ะ 왼쪽입니다. ซ้ายนะคะ 다시 정면 부탁드립니다.
โอเคครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยฮะ ทุกคนครับ ขอบคุณนะฮะ แล้วก็ขอเสียงอีกครั้งให้กับ The Boyz อีกครั้งหนึ่งนะครับสื่อมวลชนครับ
네, 감사합니 다. 감사합니 다.
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวให้ The Boyz ไปเตรียมตัวเพื่อช่วงต่อไปนะฮะสำหรับ fansign ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ วันนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะที่มาร่วมการทำข่าวในครั้งนี้นะครับ กับ 2 รอบการแสดง